ลูกแกมาแล้วนี่ใช้มันออกไปซื้อสิ
ขอโทษนะเดี๋ยวจะออกไปซื้อให้ใหม่
ฉันมีผัวหรือเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันแน่กินหญ้าเป็นอาหารเหรอวะไอ้แก
มันจะเกินไปแล้วนะต้องว่าพ่อขนาดนี้เลยเหรอ
หวยไม่เอา
ยายหน่องเขาก็มีเงินเขาไม่ให้เงินหมวยไปโรงเรียนเหรอทำไมต้องมาทำงานอีกล่ะ
สักวันฉันจะหลุดพ้นไปจากที่นี่ให้ได้และจะไปให้ไกลจากผู้หญิงคนนี้
ฉันว่าแกต้องกินปลาบ้างแล้วนะดูเหมือนจะมีปัญหาเรื่องความจำ
ผมขอโทษนะเดี๋ยวจะออกไปซื้อให้ใหม่
ลูกแกมาแล้วนี่ใช้มันออกไปซื้อสิ
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
ก็ตะแก่พ่อแกนะสิลืมของที่ฉันสั่งไม่รู้ถอดสมองออกจากบ้านหรือเปล่า
เดี๋ยวผมออกไปซื้อให้เองครับแม่ พ่อลืมซื้ออะไรให้แม่เหรอครับ
น้ำมันพืชล่ะลูกพ่อลืมเอง
รีบๆไปซื้อเลยนะจะกินไหมข้าวอ่ะ ส่วนแกนางหมวยมาแล้วก็รีบไปล้างจานแล้วก็ไปหุงข้าวด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวผมไปซื้อให้เลยนะครับ
หมวยล้างให้สะอาดนะเดี๋ยวแม่เข้ามาดูเอา
แค่พ่อไม่ได้ซื้อน้ำมันพืชอะเขาต้องด่าขนาดนี้เลยเหรอ
หมวยอย่าดังสิลูกเดี๋ยวแม่ได้ยินเขาจะโกรธ
ว่าอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง
เอ๊ะเอ๊ะ
จ้า
ขอบคุณครับแม่
อ่ะของแก
ขอบคุณค่ะ
จะขอบคุณใครก็พูดให้มันเต็มปากเต็มคำด้วยสิ
ขอบคุณค่ะแม่
เทอมนี้หมวยสอบได้ที่หนึ่งด้วยนะ
ได้ที่หนึ่งเหรอ โรงเรียนคงปล่อยเกรดอะสิ ลูกแกแต่ละคนฉันว่ามันก็ดูไม่ได้ฉลาดเท่าไหร่คงไม่ต่างจากพ่อ ถึงที่โรงเรียนแกจะเก่งแค่ไหนแต่อยู่ที่บ้านอย่ามาทำเป็นเก่งแล้วกันฉันไม่ชอบเด็กอวดดี ฟิลแกออกไปซื้อน้ำเต้าหู้ให้ฉันหน่อย
ได้ครับแม่ เดี๋ยวผมไปซื้อให้เลย
หมวยแกไปเอารองเท้าฉันมาซักแล้วก็ซักให้ดีนะอย่าให้เหลืองเพราะฉันเพิ่งซื้อมาใหม่
ค่ะ
ส่วนแกไอ้เอกไปหุงข้าวทำกับข้าวซะฉันก็ขึ้นไปนอนเสร็จเมื่อไหร่ก็เรียกด้วย
จ้ะ
ว่ากันง่ายๆแบบนี้ค่อยคุ้มเงินหน่อย
จิกหัวใช้เราอย่างกับทาส
เอาหน้าเขาให้เงินเรานะ อะไรที่ทำได้ก็ทำไปเถอะ
ขึ้นม.5 แล้วตั้งใจเรียนนะลูก ฟิวก็เหมือนกันเข้ามหาลัยแล้วอย่าเหลวไหลล่ะ
ครับพ่อ
มายืนออะไรกันตรงนี้ไม่รู้จักหน้าที่กันหรือไง
ขอบคุณแม่เขาด้วยนะลูกเรื่องค่าเทอมและอุปกรณ์การเรียน
ขอบคุณมากๆนะครับแม่ที่จัดการให้ผมกับน้อง
ฉันจะรู้สึกดีกว่านี้ถ้าแกได้มหาลัยที่ดีกว่านี้นะไอ้ฟิล ก็อย่างว่าแหละมีปัญญาอยู่แค่นี้ แล้วนี่ละอมอะไรอยู่
ขอบคุณค่ะ
ดูไม่ค่อยเต็มใจเลยเนาะ ทำไมไม่อยากเรียนเหรองั้นก็ลาออกจากโรงเรียนไปเลี้ยงควายเดี๋ยวฉันซื้อควายให้เลี้ยงตัวหนึ่ง ชื่นชมกันพอแล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองด้วยต้องให้ฉันสั่งทุกรอบเลยหรือไงถึงจะคิดได้ว่าต้องทำอะไร
ไปแยกย้ายกันมาทำงาน
ฟิลแกขึ้นไปเปลี่ยนผ้าปูที่นอนที่ห้องฉัน
หมวยทำอะไรลูกติวหนังสือเหรอเพราะว่าทำงานบ้านก่อนดีกว่าไหม
ทำไมพ่อต้องยอมให้เขากดขี่ขนาดนั้น
ไม่เอานะหมวยแม่เขาให้เงินเราใช้นะ ต่อไปอย่าอึกอักล่ะ
ถึงแม้ว่าเขาจะให้เงินเราอะแต่เขาก็ไม่มีสิทธิ์มาด่าเราแบบนี้นะพ่อ นี่เรามาอยู่กับเขาปีหนึ่งเราโดนเขาด่าแทบทุกวันเลยนะ นี่เขาให้พ่อมาเป็นสามีหรือว่าให้พวกเรามาเป็นทาสกันแน่
อดทนหน่อยนะลูกทำตัวดีๆเหมือนพี่เขาเราต้องพึ่งแม่หน่องเขาอีกนะ
แล้วทำไมพ่อไม่หาเลี้ยงหนูล่ะทำไมต้องรอรับแต่เงินเขา พ่อเลี้ยงหนูไม่ได้ก็เลยสอนให้พวกหนูอดทนแล้วก็ยอมให้เขาจิกด่าแทนแบบนี้เหรอ
เอกทำอะไรอยู่ขึ้นมาได้หรือยัง
ทำการบ้านเหรอหมวย งั้นงานบ้านที่เหลือเดี๋ยวพี่ช่วยทำนะ
ขอบคุณค่ะพี่ฟิล สักวันฉันจะหลุดพ้นไปจากที่นี่ให้ได้ และจะไปให้ไกลจากผู้หญิงคนนี้ ขอบคุณค่ะ
กลับบ้านช้าแบบนี้ที่บ้านไม่ว่าเอาเหรอ
ก็หมวยยังไม่อยากกลับอะค่ะ
ยายหน่องเขาก็มีเงินขายที่ได้เป็นสิบสิบล้าน เขาไม่ให้เงินหมวยไปโรงเรียนเหรอทำไมต้องมาทำงานอีกล่ะ
รวยเพราะว่าขายที่ได้สักวันมันก็ต้องหมดถ้าไม่ทำมาหากิน
เห็นเขาไปพูดว่าเลี้ยงดูลูกของสามีใหม่ส่งเสียให้เรียนอย่างดีเลย
ค่ะ เขาก็ให้เงินหมวยมาแหละ แต่หมวยไม่อยากได้เงินเขา หมวยอยากหาเงินใช้เองมากกว่า แบบนั้นมันไม่น่าภูมิใจ
น่าชื่นใจแทนพ่อกับแม่จริงๆนะ ที่หมวยเป็นเด็กดีทั้งเรียนเก่งทั้งขยันน่าภูมิใจ
หมวยขอบคุณป้าพานะคะ ที่เมตตาหมวยให้งานหมวยทำ
เราเองก็มาช่วยป้าได้เยอะงั้นวันนี้อยากกินอะไรล่ะเดี๋ยวป้าทำให้กิน
เย่วันนี้ได้กินของอร่อยอีกแล้วไปเดี๋ยวหมวยช่วยทำนะ มาค่ะ มีตรงไหนบ้าง
นี่มา
แกนี่มันไม่ได้เรื่องเหมือนพ่อแกเลยจะต้องให้พูดอีกกี่รอบ
ขอโทษครับแม่ ผมดูไม่ดีเอง
แล้วนางนี่ก็อีกคนนึงเลิกเรียน4 โมงไม่ใช่หรือไงทำไมกลับบ้านมาเวลานี้
หนูไปติวหนังสือมาค่ะ
ไม่ใช่ว่าทำตัวเหลวไหลไปกับผู้ชายมาถ้าฉันรู้นะฉันด่าแน่
หมวยไม่ได้ทำตัวไม่ดีแบบนั้นหรอกค่ะ
นี่แกกล้าขึ้นเสียงใส่ฉันเหรอหมวย
เปล่าค่ะ
แล้วนี่น่ะรออะไรออกไปซื้อใหม่สิ
ครับแม่
แกอยู่บ้านนี้ในฐานะอะไรน่าจะรู้ตัวอย่ามาทำอวดดีที่นี่ถ้าฉันทนไม่ไหวขึ้นมาแกไม่มีที่ไปนะนางหมวย เอกแกรู้จักสอนลูกบ้างนะให้มีสัมมาคารวะมากกว่านี้หน่อย
หมวยขอโทษแม่เขาไปสิ
แต่หมวยยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะพ่อ
แล้วที่แกกลับมาบ้านช้ามาเถียงฉันฉอดๆแบบนี้คิดว่าตัวเองถูกเหรอ
หมวย
ค่ะ ขอโทษ
เจียมกะลาหัวไว้บ้างนะถึงแกไม่ใช่ลูกฉันแต่ก็อย่าคิดทำอะไรให้ฉันเสียหน้า
นี่ค่าขนมของอาทิตย์หน้า ไว้แม่อารมณ์ดีแล้วไปขอบคุณเขาด้วยนะ แล้วนี่ไปไหนมาถึงกลับดึก ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะลูกทั้งเรื่องเรียนและเรื่องที่บ้าน
ใกล้จะเข้ามหาลัยแล้วนะลูกต่อไปอ่ะจะมาช่วยป้าได้อีกไหมนะ
ก็ถ้าป้าอยากให้มาหมวยก็จะมาค่ะ
ป้าน่ะอยากให้มาอยู่แล้วแต่หมวยล่ะจะมีเวลามาหรือเปล่า
จะมีไม่มีอ่ะหมวยก็มาหาป้าอยู่แล้ว หมวยชอบอยู่กับป้ามากกว่าอยู่บ้านซะอีก
ป้าไม่เคยเห็นหมวยไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนเลยนะเลิกเรียนก็มาทำงานกับป้าต่อ
ก็หมวยอยากหาเงินไปเรียนนี่ หมวยจะเอาเงินที่ไหนไปเที่ยวเล่นล่ะ
อ้าว แล้วเราไม่ได้เงินจากแม่เลี้ยงเหรอ
หมวยอยากใช้เงินของตัวเองมากกว่าค่ะ
เมื่อกี้แม่ว่าหมวยแรงมากเลยนะ
อืมหมวยชินแล้ว
ชินแล้วอะไรยังร้องไห้อยู่อีก
ก็มันเจ็บอะพี่ หมวยก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีให้เขาไหมอะแค่หมวยกลับช้าทำไมต้องมาว่าใจแตกด้วย
แล้วทำไมไม่บอกเขาล่ะว่ากลับดึกเพราะว่าไปทำงานมา
ถึงบอกไปอะเขาก็หาเรื่องด่าอยู่ดี ถ้าเขารู้ว่าหมวยไปทำงานเขาก็จะไม่ให้ไปอีก ผู้หญิงคนเนี้ยเขาชอบบงการชีวิตเราอยู่แล้วนี่ แต่ที่เจ็บใจที่สุดนะก็พ่อนี่แหละไม่เคยปกป้องเราเลยปล่อยให้เขายืนด่ายืนว่าเราอยู่ทุกวันน่ะ
ใจเย็นก่อนนะหมวย หมวยก็รู้ว่าพ่อมีเหตุผลที่ต้องทำแบบนั้น
หมวยไม่อยากเข้าใจอ่ะ เหตุผลของพ่อมันเป็นเหตุผลของคนขี้แพ้คนอ่อนแอ
อดทนหน่อยนะพี่เข้าใจหมวยเพราะพี่ก็เจอมาเหมือนกัน แต่เราต้องพึ่งเขาอยู่นะ แล้วหมวยก็ใกล้จะเข้ามหาลัยแล้วด้วย หมวยก็รู้ลำพังพ่อก็ช่วยอะไรเราไม่ได้
มันก็ต้องอดทนอยู่แล้วดิ เราทำอะไรได้มากกว่านี้ล่ะ
ยังไงก็พยายามเลี่ยงการมีปัญหากับเขานะ
ถ้าหมวยทนไม่ได้นะหมวยก็คงด่ากลับไปแล้วแหละ
อย่าทำแบบนั้น อย่าลืมว่าเราอยู่ในสถานะอะไรตอนนี้
ทำไมโง่อย่างนี้วะฉันมีผัวหรือเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันแน่ อยู่มา3 ปีแต่เหมือนสมองฝ่อลงทุกปีกินหญ้าเป็นอาหารเหรอวะไอ้แก
มันจะเกินไปแล้วนะต้องว่าพ่อขนาดนี้เลยเหรอ
เอานางนี่แกมาขึ้นเสียงใส่ฉันทำไม
หมวยไม่เอา
หมวยคิดว่าพ่อเป็นผู้นำครอบครัวมาตลอดตั้งแต่มาอยู่กับผู้หญิงคนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นเลยหมวยไม่เหลือความภูมิใจในตัวพ่อเลยสักนิด
หมวย
หมวยรู้สึกไม่อยากเป็นลูกพ่อแล้วพ่ออ่อนแอเกินกว่าที่หมวยจะอยากเป็นลูก แทนที่พ่อจะทำมาหากินดูแลลูกแต่นี่กลับพามาตกนรกถ้าหมวยพึ่งพ่อไม่ได้แล้วอะต่อไปหมวยก็จะพึ่งตัวเอง
อย่างแกเหรอจะมีปัญญาถ้าไม่มีฉันแกจะทำอะไรได้
แล้วจะทำให้ดูว่าถ้าไม่มีคุณอะหนูก็มีชีวิตต่อได้หนูจะไปอยู่ที่อื่น
และที่ฉันเลี้ยงแกมาล่ะไม่สำนึกบุญคุณบ้างเลยเหรอ
บุญคุณเหรอ ได้งั้นรอตรงนี้
หมวย
แกเลี้ยงลูกยังไงให้มันแข็งข้อใส่ฉันไม่สอนอะไรมันฮะ
ผมไม่ได้สอนอะไรเลยนะ
ผมขอโทษแทนหมวยด้วยนะครับแม่
ให้มันมาขอโทษฉันเองนางเด็กปากดี
นี่คือเงินทั้งหมดที่หนูเก็บมาตั้งแต่ม.5 เทอม2ได้ไปโรงเรียนวันละ100รวมแล้ว3เทอมประมาณ300วัน หนูไม่ได้ใช้เงินคุณเลยที่หนูกลับดึกทุกวันเพราะว่าหนูไปทำงานร้านอาหารไม่ได้ใช้เงินของคุณสักบาทเดียว มีวันที่ไม่ได้ไปเรียนหักลบแล้วอยู่ที่286วัน ค่าอุปกรณ์การเรียนค่าเสื้อผ้าแล้วก็ค่าเทอมหนูรวมไว้หมดแล้วทั้งหมดประมาณ 40,000 บาทหนูขอคืนคุณทั้งหมดเลยค่ะจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกัน ส่วนช่วงม.4 ตอนที่ย้ายมาอยู่กับคุณถึงม.5 เทอม2หนูยังเป็นหนี้คุณอยู่แล้วเดี๋ยวหนูจะหามาคืนเอง
นี่แกกล้าท้าทายฉันเหรอนางหมวย นางเด็กในละคุณถ้าแกเก่งนะออกจากบ้านฉันไปเลยออกไป
หมวย พอแล้ว
ไม่ต้องไล่จะไปอยู่แล้วแล้วจะไม่กลับมาด้วย
เด็กในละคุณคนอย่างแกไม่มีวันเจริญหรอก
เฮ้ยหมวย หมวย
แล้วอย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ